สวัสดีจ้ามื้อนี้เกษตรบ้านนอกกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บฟักแฟงเด้อจ้า นี่จ้าเฮาปลูกไว้กินไว้ขายจ้าเป็นรายได้เสริมเด้อจ้า หน่วยกำลังงามเลยจ้า หมักแฟงนะบ้านเฮาเอิ้นหมักแฟงคนไทยกะฟักแฟง นี่จ้า แบบนี้อ่อนๆอยู่จ้าไปแกงไปต้มก็แซ่บเด้อจ้า มาเก็บกันเลยจ้า
อ่ะ
อันนี้อีกลูกนึงลูกนี่ทรงสีแก่แล้วสีมันถ้าสีออกม่นๆจังสีก็คือ แก่แล้วเด้อจ้ะ
แกเปรียบเทียบกันนะ
หน่วย นี่แก่แล้วนี่คนละสีเลยจ้ะ ถ้าเป็นม่นๆแบบนี้จะแก่แล้วถ้าสีเขียวอ่อนแบบสีก็คือยังอ่อนอยู่นะจ้ะนี่ลูกนี้แก่แล้ว
แต่กินได้คือกัน
กินได้เหมือนกันจ้า อยู่ตรงนี้อีกลูกนึงมันกะเคี้ยมันกะสิเท้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแต่เฮากะ หาเอาจ้ะหาน้ำเคียน นี่ลูกนี้อ่อนอยู่จ้ะงามๆเลยกำลังงาม น้ำหนักดีเด้อจ้าหมักแฟงนี่ ขายได้น้ำหนักดี โลละ10 บาทเด้อจ้าส่งแม่ค้า อยู่นี่ลูกหนึ่ง ลูกน้อยๆ ให้เอาดอกมัน ลูกนี้งามๆเลยจ้ะ ไซส์สวย แบบเนี้ยงามจ้ะ ได้หลายหน่วยเลยได้นะ เดี๋ยวอีกหน่วยนึงอ่ะ ไปหลักคู่
ในป่า อยู่ในป่า
ปลูกโค้มป่าโค้มดงตัดหญ้าบ่ได้จ้ะปล่อยมันเลื่อยไปเลย เพราะว่ามันเป็นเคี้ยเฮาตัดหญ้าใกล้ที่สุดเคี้ยไอ้หมักแฟงที่ หน่วยนี่งาม นี่ลูกนี่ก็
นี่ กำลังพอดีเลยอ่ะ
กำลังพอดีใส่กำลังงามจ้ะแม่ค้ามักเด้อจ้ะแบบนี้
กำลังสวยเลย
นี่
โอ้อีกหน่อยหนึ่ง
สีเขียวอ่อน
อีกหนึ่งลูก ลูกนี้ก็สวย
ลูกนี้ก็งาม ที่ตัดง่ายแท้ นี่จ้ะ งาม
ๆ สวยหมดแล้วเห็นปะ
บ่ทันเบิด บ่ทันได้เลาะเบิ่งอีกอยู่
โชว์ให้พี่น้องเบิ่งดู โชว์ขึ้นเทิงภูพุ้น <laughs> ฟักแฟง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เก็บเสร็จแล้วเด้อจ้า หมากแฟงจ้า ฟักแฟง มีแต่หน่วยงามๆ จ้ะ นี่ล่ะจ้า สิเอาไปส่งแม่ค้าพร้อมกับมะเขือเปราะจ้า โลละ 10 บาทเด้อจ้า เพิ่นซื้อให้ นี่กะพอเป็นรายได้เสริมตื่มกันเนาะจ้า เฮ็ดไว้ปลูกไว้ นี่ล่ะจ้า มีแต่หน่วยงามๆ เด้อ